สวัสดีครับผม BIG NAPAT Viral Story นะฮะ วันนี้ก็ขออนุญาตพักจากเรื่องไวรัสนะมาคุยเรื่องหนังอีกรอบหนึ่งก่อนนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นใน Facebook ในโซเชียลมีเดียค่อนข้างที่จะเครียดกันมากพอสมควรนะครับ จนเราลืมไปแล้วนะฮะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย หนังโรงเขาก็ยังเปิดอยู่นะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีมาตรการออกมาว่าเดี๋ยว ไอช่วงอาทิตย์หน้าหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะมีการถึงขั้นปิดโรงหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยในขณะที่ยังมีหนังที่ยังฉายโรงอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ใครที่คิดว่าสามารถที่จะยังไปดูได้เนี่ยมันก็ยังมีหนังไทยอีกเรื่องนึงนะฮะที่จะต้องพูดถึงสักนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ผมได้มีโอกาสได้ดูก่อนที่หนังจะฉายโรงนะครับ ก็คือ หนังชื่อว่า Present Still Perfect นะฮะเป็นหนังที่ต่อมาจากไอ้หนังเรื่อง Present Perfect ที่เคยสร้างมาเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ แล้วก็ได้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเนาะนะฮะที่เมืองฮากาชิกาวะนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมี เรื่องแรกของเขาเนี่ยคือเป็นหนังสั้นมาก่อนเลยนะฮะซึ่งผมเนี่ยเคยมีโอกาสได้ดูเป็นเวอร์ชันหนังสั้นเลยนะฮะที่รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดได้ไปถ่ายที่เขาใหญ่นะฮะไอเวอร์ชันนั้นเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ดีมากเลยนะฮะคือเป็นเวอร์ชันที่คุณสามารถ search ได้ใน YouTube มั้งนะครับพิมพ์ว่า Present Perfect แค่นี้ก็ดีแล้วนะฮะก็อันนั้นจะเป็นเวอร์ชันหนังสั้นที่ถูกพัฒนาเป็นหนังยาวนะครับในช่วงเวลาต่อมาโดยที่ว่าอาจจะเปลี่ยน location ไปที่ญี่ปุ่นมาภาคนี้เนี่ย Present Still Perfect เนี่ยจริงๆแล้วถ้านับเนี่ยเป็นภาค2นะครับแต่ว่าถ้ารวมในทั้งจักรวาลเนี่ยมันก็คือ part 3แล้วเนาะก็คืออันแรกเป็นหนังสั้นอันที่2ก็คือเป็นหนังที่ต่อจากหนังสั้นเป็น part แรกนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นหนัง part 2ซึ่งถือว่าเป็น part ที่เป็นบทสรุปนะฮะของทั้งหมดเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเป็นหนังที่ เป็นความรักระหว่างคนสองคนเนาะที่แบบ เดินทางนะครับไปที่สถานที่ที่หนึ่งแล้วก็คนหนึ่งก็เลิกกับแฟนนะฮะอีกคนหนึ่งก็กำลังจะแต่งงานนะฮะโดยที่ว่าต่างคนต่างต้องการความแบบขอใช้เวลาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วกระทั่งที่ว่ามันก็จะมีสถานการณ์ที่ทำให้พวกเขามาเจอกันแล้วก็เกิดความสัมพันธ์ในระยะที่เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์บนสะพานแขวน อันนี้ผมฟังมาจากนักจิตวิทยาที่ไปดูหนังรอบล่าสุดด้วยกันเนี่ยนะครับเขาก็ได้วิเคราะห์เรื่องนี้ซึ่งผมว่าอันนี้ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจก็คือว่าเหมือนกับความสัมพันธ์ที่อยู่บนสะพานแขวนที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแล้วก็เต็มไปด้วยอุปสรรคในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลระยะยาวต่อชีวิตของคนคนนั้นก็ได้นะครับซึ่งเรารู้สึกว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่หนังเรื่องนี้นะมันมีหลายๆเรื่องเลยที่ทำไมคนเรานึกถึงแบบไททานิกแจ็คกับโรสอะไรเงี้ยที่ทำไมเขาเจอกันในเรือแค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่ว่าคนคนนี้มันยังอยู่ในใจโรสมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ย นะครับอันนี้ก็อารมณ์เดียวกันก็คือว่ามันก็จะมีเรื่อง location ต่างๆที่นำพาให้พวกเขาได้สร้างบรรยากาศต่างๆที่ทำให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับแน่นอนว่าภาคแรกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวละครทั้งสองเนี่ยก็แบบเผลอมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเกิดความรู้สึกยังไงมันทำให้พวกเขารู้สึกไม่เหมือนเดิมต่อกันอีกต่อไปอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ทำให้ภาคนี้เนี่ย มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทิ้งห่างจากภาคแรกมาพอสมควร เรียกได้ว่าคือภาคแรกเคยสร้างมาเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย อันนี้ก็คง take time เหมือนกัน ตัวละครก็โตขึ้น เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มีความโตขึ้นมากๆเลยนะฮะ ก็คือว่าเราจะเห็นแล้วว่าความคิดความอ่านของเขาถึงแม้ว่าหนังจะชื่อ Present Perfect ที่พูดถึง ของขวัญที่ดีที่สุดก็คือปัจจุบันขณะก็คือแค่นี้ตอนนี้ก็ดีแล้วใช่ไหมแต่ว่าภาคนี้ก็เป็นหนังที่พูดถึงเรื่องอนาคตเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะยิ่งคือมันพูดถึงเรื่องของเพศที่3อะเนาะที่แบบว่าแน่นอนว่าตัวเอกก็เป็นชายชายนะครับก็เป็นหนังที่ พูดถึงประเด็นที่เนี่ยแหละครับก็คือว่า ถึงแม้ว่าคนนึงเนี่ยจะไปแต่งงานกับผู้หญิงแล้วก็มีลูกแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าเขาก็เกิดความกังขาในความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะแล้วที่เขารักกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมันคือความรักอย่างที่คู่รักเขารักกันจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นความรักที่เรายึดติดกับหน้าที่ของบทบาทความเป็นผู้ชายบทบาทความเป็นหัวหน้าครอบครัวหรืออะไรต่างๆนะฮะในขณะเดียวกันอีกตัวนึงเนี่ยที่ภาคที่แล้วเนี่ยเขาก็แบบไม่ได้เป็นอะไรก็คือมีแฟนเป็นผู้หญิงแล้วก็เลิกกับแฟนแล้วก็บินไปญี่ปุ่นไปย้อมใจอะไรเงี้ยนะฮะคนตัวนี้ก็คือตัวละครเอกก็คือเต้ยเนาะก็คือเป็นคนที่ ไม่เลือกที่จะไปเจอใครก็คือ ออกมาใช้ชีวิตเพียงลำพังเป็นเวลาหลายปีอะไรเงี้ยครับทีนี้ หนังก็จะทำให้เห็นว่า ก็จะมีช่วงเวลาที่ทั้งสองคนเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ย้อนคืนรำลึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการแบบรื้อฟื้นอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ location รอบนี้ก็คือจะใช้เมืองไทยแถวเกาะกูดแทนนะฮะจังหวัดตราดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ซึ่งมันก็จะมีตัวละครที่เข้ามาเสริมทัพในตัวเรื่องด้วยก็คือตัวละครที่ชื่อในหนังว่าเคนตะนะครับแล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นนะครับก็คือประมาณว่าไอตัวพระเอกของเรื่องเนี่ยไปญี่ปุ่นก็ไปเจอคนไทยพอมาอยู่ที่เมืองไทยก็ไปเจอคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีความย้อนแย้งกันดีซึ่งเรารู้สึกว่าในความย้อนแย้งเขาก็เข้าใจเล่นเนาะในตรงที่ว่า บางครั้งเนี่ยความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยมันเราชอบประเด็นตรงเนี้ยตรงที่ว่า มัน มาตรวัดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากันนะฮะเช่นสมมุติถ้าเกิดว่า เราอยู่เมืองไทยในบริบทของเมืองไทยถ้าเราแบบ เจอคนที่ยืนอยู่บนรถไฟฟ้าเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราลุกให้เขาก็ถือว่าเรามีน้ำใจใช่ป่ะแต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ย เราอาจจะกลายเป็นคนที่ ดูถูกเขาก็ได้เพราะว่ามองว่าเขาแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรออะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็จะมีความที่เราเห็นว่าตรงเนี้ยมันก็จะมีสิ่งที่ ตั้งคำถามมาว่าอะไรคือความถูกต้องอะไรคือความผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยนะครับหนังเรื่องนี้ก็ได้ตั้งคำถามใน เชิงศีลธรรมหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับในเชิงเพศสภาพหรืออะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ตอนหลังเนี่ยเขาก็ได้ คงไม่สปอยนะฮะว่ามันจะเป็นลงเอยยังไงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ หลายๆคนก็จะบอกว่า หนังแนวนี้มักจะจบท้ายด้วยความเศร้าด้วยความแบบสิ้นหวังอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็เลือกที่จะจบหนังด้วยความ hopeful พอสมควร ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเป็นอุดมคติของผู้กำกับที่เข้าใจที่จะเลือกนำเสนอแบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้คนได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีมุมมองหรือว่าความหวังที่อยากจะให้ คนในประเทศถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่ณจุดนี้ต่ออยู่ณจุดนี้มันยังไม่เป็นถึงจุดที่หนังมันพาไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหนังเรื่องนี้เขาก็ได้เหมือนกับเป็นการทำนายอนาคตที่ อย่างที่เขาต้องการอยากให้เป็นอะไรเงี้ยอย่างที่ผู้กำกับหรือว่าหลายๆคนอยากจะให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเช่นกฎหมายการแต่งงานหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีเรื่องราวที่จะมา ทำให้เรื่องนี้จบโดยสมบูรณ์แบบนะครับโดยที่ผมก็ไม่อยากจะพูดในเชิงสปอยมากขนาดนั้นแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็มีความ กลมกล่อมดีในแบบของตัวเองแต่ว่า ถ้าพูดถึงในแง่ข้อเสียเนี่ยมันก็จะมีบ้างเหมือนกันในแง่ที่ว่าบางทีเรารู้สึกว่าภาคนี้ดูแล้วหนังมันจะค่อนข้างที่จะใช้เวลานานในการพูดประเด็นเดิมนะฮะแล้วก็มีการย้ำในประเด็นเดิมมากไปนิดนึงนะฮะแล้วก็ทำให้บางครั้งเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกว่าหนังอืดไปบ้างหรือว่าหนังย้วยไปบ้างหรือว่า บางตัวละครก็อาจจะตัดสินใจไวเกินไปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแบบรู้สึกว่ามันมี ตัว movement การตัดสินใจที่บางทีมัน เร็วไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่โอเคถ้าไปมองดีๆหนังมันก็ได้ปูไปแล้วล่ะว่าอ๋อตัวละครมันคิดอ่านอย่างนี้แบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจอย่างนี้แล้วก็แน่นอนว่ามันก็จะมีตัวละครที่มาแย่งซีนนะฮะที่ก็คือจะเป็นอารมณ์แบบ นึกถึงถ้าเป็นแบบคนญี่ปุ่นก็จะมียูมิใช่ไหมแต่ว่าถ้าเมืองไทยเนี่ยก็จะมีคนที่ชื่อผมไม่แน่ใจจำชื่อว่าชื่อจอยหรือชื่ออะไรเปล่าที่เป็นแม่บ้านในบังกะโลอะไรเงี้ยนะครับที่จะมาคอยเหมือนเป็นพยานของ สิ่งที่เกิดขึ้นในภาคนี้นะฮะก็คือตัวละครเนี่ยมันจะต้องมีแบบเนี่ยมีตัวอย่างเงี้ยเป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์ซึ่งบางครั้งเนี่ยในความเป็นผู้สังเกตการณ์ก็นำพามาซึ่งความเสือก <laughs> ความไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำให้เกิดเรื่องอีลุงตุงนางเล็กน้อยนะครับแต่ก็โอเคเราก็รู้สึกว่าหนังภาคนี้เนี่ย location เอยอะไรเอยก็มีความสวยงามดีในแบบตัวเองนะฮะแล้วก็ ตัวเรื่องเองก็ สามารถดูได้เรื่อยๆนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละคือเรารู้สึกว่า ส่วนตัวเราชอบเวอร์ชันหนังสั้นที่สุดรองลงมาก็จะเป็นภาคแรกนะฮะที่จะมีแบบ location ญี่ปุ่นแล้วก็มีสถานการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่ามันดูแล้วเล่าค่อนข้าง smooth กว่าภาคนี้นะฮะแต่ภาคนี้เนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะลงลึกในเชิงตัวละครฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้เน้นในเชิงแบบ landscape เห็นวิวมากมายขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้ใช่หนังพาเที่ยวไม่ใช่หนังแบบทททอะไรอย่างงี้แต่ว่านี่เป็นหนังที่ลงลึกในเชิงความสัมพันธ์ของตัวละครฉะนั้นคนที่ดูภาคก่อนหน้านี้มาเนี่ยมาดูภาคนี้ก็น่าจะเป็นหนังที่ตอบโจทย์ได้เลยนะฮะเพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่อง เอาจริงเนี่ยผมมองว่ามันเป็นหนังที่ fan service ด้วยซ้ำสำหรับภาคนี้แต่ว่าหนังก็เลือกที่จะใช้ระยะมุมที่แบบเข้าแคบมากขึ้นเห็นตาเห็นหน้ารวมถึงเห็นฉากที่มากกว่าเห็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าอย่างนี้ดีกว่านะฮะก็รู้สึกว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้จักตัวละครได้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นด้านที่ลึกขึ้นของตัวละครด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นก็ รวมๆแล้วเนี่ยก็คิดว่าถ้าใครที่ติดตามมาโดยตลอดเนี่ยก็อยากให้ไปดูกันนะฮะแต่อย่างที่บอกก็คือว่าเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ละเอียดอ่อนเนาะเป็นช่วงที่มีไวรัสระบาดก็ลองใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าคุณจะไปดูในโรงภาพยนตร์ไหมหรือว่าคุณอาจจะรอดูติดตามช่องทางอื่นอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองดูนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่านี่ก็เป็นอีกหนังเรื่องนึงที่เป็นหนังไทยที่อาจจะแบบไม่ได้เป็นหนังที่สเกลใหญ่นักนะฮะแต่ว่าก็เป็นอีกเรื่องที่เห็นถึงความตั้งใจในการสร้างนะฮะแล้วก็ทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยมีการวางเฟรมหรืออะไรต่างๆใช้ความเป็น cinematic ได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ถ้าเทียบกับงานเรื่องก่อนหน้าที่เป็นอะไรอ่ะของผู้กำกับที่เป็นหนัง อะไรนะไอ้ที่เป็นหนังผีอ่ะนะฮะไอ้บางกอกสยองเลยนะอันนี้เรื่องนี้ก็ดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ชอบมากเท่าภาคแรกแต่อย่างที่บอกคือเรารู้สึกว่า เราคุยกับผู้กำกับเองเนี่ยเขาก็ได้ถ่ายทอดว่านี่คือหนังที่มาจากก้นบึ้งของจิตใจจริงๆอยากจะเล่าเรื่องตรงนี้จริงๆซึ่งเรารู้สึกว่า ตรงเนี้ย ถึงแม้ว่าหนังจะอืดหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามทีแต่ว่าถ้ามันเป็นความตั้งใจของตัวผู้กำกับเองที่เขาต้องการวางให้มันออกมาแบบนี้แล้วก็จะเคารพในการตัดสินใจนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าโอเคก็ มันทำออกมาแล้วก็เต็มที่ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พยายามที่จะ เล่าเรื่องมันออกมาจากสิ่งที่ตัวเองแบบ แบบยึดถือในใจอะไรเงี้ยอยากจะเล่ามันออกมาอยากจะบอกมันออกมาให้คนดูได้เข้าใจได้รับรู้อะไรเงี้ยฉะนั้นเราก็ยินดีด้วยนะครับเราคิดว่าแค่ได้ทำแบบนี้ได้เล่าเรื่องเป็นหนังอย่างที่เราต้องการเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ว่ามันจะทำรายได้เท่าไหร่หรือมีคนบอกต่อเยอะไหมแค่ไหนยังไงนะครับก็ ถือว่าแค่นี้ก็ดีแล้วนะฮะและที่สำคัญคือเรื่องนี้เป็นปรากฏการณ์ด้วยนะของหนังไทยเพราะว่า น้อยเรื่องมากที่จะมีหนังที่ผมได้ยินว่านี่คือหนังที่ไม่ได้มาจากค่ายใหญ่บิ๊กเบิ้มอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเป็นหนังที่นะฮะถูกสร้างมาจากเงินทุนของแฟนคลับที่รวมกันนะฮะเป็นการ crowdfunding รวบรวมตังจากหลายๆคนที่ชื่นชอบซึ่งนั่นหมายความว่าคนที่ชื่นชอบภาคก่อนหน้าก็ต้องมีมากพอสมควรถึงจะสามารถที่จะ crowdfunding รวมทุนระดมทุนจนสามารถสร้างหนังเป็นหนังของทุกคนได้จนสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็ขอสนับสนุนทุกช่องทางหนังไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหนังเล็กหนังใหญ่แต่ว่าเราทุกคนเป็นคนทำหนังเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเราเป็นนักสู้กันทั้งนั้นนะฮะยากแค่ไหนกว่าโปรเจกต์สักอันนึงจะเกิดขึ้นมาได้กว่าจะฉายลงได้กว่าจะทำเสร็จและแถมยังเจอโคโรนาอีกฉะนั้นโอ้มันเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามเต็มไปหมดนะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับตัวหนังไทยนะก็คนทำหนังทุกคนนะฮะให้มีกำลังใจสู้เพื่อสิ่งที่ตัวเองรักต่อไปดูอย่างเรื่องนี้ที่เขาก็พยายามสู้ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคเรื่องเงินทุนหรืออะไรหลายๆอย่างนะแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะระดมทุน crowdfunding หรืออะไรต่างๆซึ่งแน่นอนว่าตัวภาคแรกเองก็ประสบความสำเร็จได้เงินจากเมืองนอกมาเยอะเหมือนกันนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเลยทีเดียวถือว่าเป็น way ใหม่ของวงการด้วยเช่นกันนะครับโอเคใครที่ชอบรีวิวอย่างนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับ BIG NAPAT Viral Story หรือช่อง NapatSL ในช่อง YouTube นะฮะเราจะมี คลิปคอนเทนต์เรื่องหนังเรื่องอะไรต่างๆมาพูดคุยกันนะครับหรืออาจจะมีเรื่องราวนอกจากนี้ด้วยก็ได้นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมบอกต่อแชร์ต่อไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปดูเรื่องนี้กันก็ขอชื่นชมทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับความตั้งใจนะก็หวังว่าจะได้มีโอกาสติดตามผลงานต่อๆไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย